ส่วนตัวเรานะเวลาเราขายอะไรเราก็กินแบบนั้นแหละ ซึ่งวันนี้นะเราจะหยิบอะบูมินโปรตีน UNC มาทานนะคะ กล่องนะจะมีอยู่สามซองนะ ฉีกซองค่ะ และใส่ในขวดกระบอก shake นะ ขวดกระบอก shake ของเราเราใช้ของกิฟฟารีนค่ะ ซึ่งมันแน่นมากๆและดีมากๆด้วยราคาถูกด้วย ในปริมาณที่ใส่เนี่ย คุณค่าของมันนะเกือบร้อยมิลลิลิตรเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำในปริมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ซึ่งอร่อยมากๆเลย จากนั้นนะคะปิดฝาให้แน่นนะ แล้วก็ shake shake อะไม่เกินประมาณสองนาทีค่ะ อ่า เราใช้แรงนิดนึงเขย่าเขย่าเขย่าไป ได้แล้วนะคะ และรสชาติหอมอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะกินให้ดู อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ กินทุกวันไม่มีเบื่อเลย ได้ได้ค่าโปรตีนสูงมากด้วย ในหนึ่งแก้วนะ เราจะได้รับโปรตีนถึง สามสิบ กรัมเลยทีเดียว นอกจากนี้นะมีทั้งคอลลาเจน แคลเซียม โปรไบโอติก พรีไบโอติกอีกด้วยนะ เพื่อช่วยเรื่องของระบบย่อยและอื่นๆนะ มีโปรโมชั่นดังนี้นะคะ หนึ่งกล่องนะ สองเก้าเก้า สองกล่อง ห้าเก้าเก้า และสามกล่องนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ ทักมาได้เลยนะ